ตัวนี้บอกเขาไปมา
ใส่
พูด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 ลูกอม
อันนี้เอาไปเผาก่อน
เรื่องแต่ไปกล้วยนะครับอะไรมา
นี่หม้อกระทะต้มต้มอ้อยซ้ำนี่เลย
ตำนี้มา
เออซ้ำนี่นี่หูซ้ำนี่เลยนี่หม้อกระทะต้มอ้อย
กระทะต้มอ้อย
เออน้ำอ้อยน้ำอ้อยที่ต้มน้ำอ้อยเท่า
ก็ใส่หลายบ่ครับ
ใส่ดีก่อน
มันแน่นเหรอเด้
ไม่เนียนนะอื่นเรียง
บ่ เรียกไม่บ่
พอเอาใส่นี่นี่นี่
เอาครับ
เออพอได้ละ
หนึ่งอันนี้ก็มันมา10ครับ
เออเอาลงรถเอาลงเออเอา
พอแล้วครับ
ขันน้ำซะอีก
เอาน้ำใส่อีกครับ
อ้าวอัดเลยนี่อัดเลยนี่
อัดไฟครับ
อัดไฟ
เติมไฟเติมไฟ
อัดไฟใส่
ชั่วโมงนึงก็สุกแล้วมั้ง
มันเดือดนะ
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งหม้อครับ
ตัวไหนตัวนี้ นี่ เดี๋ยวมันเสร็จก่อน
แทนย่านหมูตดแช่น้ำเด้อ แช่น้ำไป มันเอาอีกได้ดูบ่
ย่างไปให้ลูก
เอาไว้ได้กินหลายวัน
เออต้องลูก ไอ้มือลำบากยังมาบอก
เจาะระบายอากาศแต่ไม่ได้ใส่แน่น
ไขมันเลย
ผมบอกไม่ต้องใส่แน่น
มา
มันเย็นๆก่อน อันนั้นมันตัวที่มันเย็นก่อน
เอาไปเอาห่อนี่ละ
มันเด็ดก่อนเลยไปห่อนๆไหลไหล ว่าเขาจะเอาอย่างโปกบานี่
ฝาตัวนั้น
ก็ฝาอย่างเดียวนี่บ่ แม่นบ่
ได้หลายแล้ว สองรถกระบะแล้ววะ
ผมเอารถออกสองคัน
เมี่ยง
แจกวิธีแจกประชาชนทั่วไป
บอกแม่
ครับ ต้อง ชาวบ้านจะไป ต้อนรับเนาะ
ลืมนะ
ออกมาก็แจกเลยคนละมัดละมัดได้ป่ะเนาะ
ต้องใช้วิธีการแจกใช้หาวิธีการแจกให้หมด
ไอ้ตัวมันใส่ถุงย่าง
รถมามีปัญหา
100 มันจะยกไปง่ายครับมันยกไปง่ายแล้ว
แล้วก็เจาะรูเจาะรูเจาะรู
วางจะได้นะ
ว่ารวมแล้ว
หรือว่า5จุดอย่างนี้เนาะเฉลี่ยไปจุดละพันจุดละว่าไป
6,000มัด
อะไรนะ
5,000 กว่า
กระทะใหญ่เลยนี่
ถ้างั้นเอาสองถุงก็พอแล้วอ่ะสองถุงได้400เออสองกระสอบผ้ากับสองกระสอบปุ๋ยคนละอย่างเลยนะ แต่เราได้ว่ากระสอบปลา
สอบปลาพี่ภาพแล้วกระสอบปลา 50 โลเนาะ
ท่านนี่บ่ เดี๋ยวมันพอดีฝาเนาะ
พวกขายข้าวต้มขนม
มันใหญ่แห้งมันสิรุดฝา
ทั้งคุณว่าสร้างไงทั้งไปซอยทั้งคุณ
ทำนี่แล้วขาดมา
โรงเรียนน่ะเขาเพิ่ม
คู่นี้ก็โอเคแล้วบับ
ต้นนี้ก็ขาด400ได้นี่
อันนี้ 400วันเนี่ย
เดี๋ยวนั่นกินหนึ่งเลยขาดแล้วนั่น
บอกให้เขาเฮ็ดจนเบิดพุ่นแหละ
12ขาด2 13ขาด3
เอามันเบิดโหลดเอาว่าเอามันเบิดโหลด
12ขาด2
10% ไป100
400มัดโอ้ยกระทะเบอร์ยังไง
10%
เบอร์60
คนซิมนะ ซิมแบบว่า
สามชนิดบ่ข้าวต้มเนี่ย ข้าวต้ม สามอย่างว่ะ
ข้าวต้มสามอย่าง
ลุงยังเนี่ยข้าวต้มยังเนี่ยเขาเอ่ยยัง
ข้าวต้มตัวนะข้าวต้มเกินไว้ยัง
ใบ ใบเปล่าใบเปล่า
ใบเปล่า
สามเหลี่ยมไม่เต้า
อันนี้ใบเปล่าครับ
สามเหลี่ยมคือสามเหลี่ยม
ต้มสามเหลี่ยม
ต้มสามเหลี่ยม
คล้ายๆบาจางเนาะ
ขันสามเหลี่ยมน้ำราคาดังแห้งสนิทตั้ม
น้องแนง
สามเหลี่ยมใบปะเอา
ข้าวต้มโบราณสามเหลี่ยม
โบราณข้าวต้มมัด
ไปกินอยู่
พอได้หม้อนึงพอดี
แล้ว
ยังบวมดู
ข้าวต้มนี่ก็ สุกเรียบร้อยครับ การตักออก กระทะบักใหญ่เลย2 ชั่วโมงได้บ่นี่ครับ
ไก่หมดแล้วยับหมอเขาไม่อีกยัง
ประมาณ2 ชั่วโมงแน่นอนเนี่ย
ประมาณ2 ชั่วโมง
ไม่จะน้อยนี่บ่
สุกพอดี
อยู่หน้าเต้ามันหอน พ่อใหญ่น้อยเป็นคนตัก
พ่อใหญ่น้อยเป็นคนตัก
โอ้ฮ้อนครับฮ้อนครับมีไฟมันมีไฟแห้งครับ
ไปฮ้อน
บ่แห้งก็บ่สุกครับ
ดูเดี๋ยวท่านสุกบ่
ด้านมอ พวกเพื่อนซิมเบิ่งซิมเบิ่งนั่นมัน
รอน้ำขึ้นมาอยู่
เดี๋ยวก่อน
ข้าวต้มครับข้าวต้มโอ้
ของแท้แล้วนี่ข้าวต้ม ข้าวต้มมัด โอ้ล้น ไอ้ถ้าพูดสูงยัง ต้องลองว่ะลองชิมมันกัน
โอ้ซิมหลายจะออกตึงเลยเนี่ย
ต้องลองชิมมันก่อนกระทะน่ะ
บ่ไหวเลย
ต้องจับเวลาด้วยน่ะ ยังเหลืออีกหลายหมอครับฟังคุณอีกครับ
ผู้หญิงเขามองไหม
สุดยอดข้าวต้ม ไปยกยกยก ยกไปทางไหนครับ
ยกไปพุ่นแล้ว
นะ
มันสั้นอยู่พี่ เอาไปทางไหน เอาไปไปพุ่นละอ้อมไปพุ่นละ
อ้อมอ้อมอ้อม
สงสัยรถปิกอัพแล้วนอนยังไงเนาะ
อีกหนึ่งหมอครับ
เอามาตั้งหัวหน้ามาตั้ง
เอาแผนกตักเด้อ
อันนี้สุกอยู่แล้วครับ
โอ้
มันได้3,000เลย
บัว
4,000 แล้ว
4,000แล้วเศร้า
เหลืออีกประมาณ 3,000 ละ
เพิ่มอีกวะ
หม้อไปต้มไปต้มมันเรา ปิดหม้อต้มเด้อวะเนี่ย4 โมงปิดหม้อต้ม
ต้มก็ซื้อเพื่อนเนาะ
ต้มมันบ่เทียบต้มแล้วดอกบัดนี้
ก็หมู่บ้านต้มบ่ซื้อเพื่อนเลย ก็ไปทำมันเอาไปที่รู้กันบัดนี้
อันนี้รองรับคนประมาณจักพันคนครับนี่
ก็คือคนละร้อยคนละ20 30
แม่งก็เอาไปต้มจะว่าไปรวมกันที่เก่า
ต้มทุกแล้วเอาไปรวมกันหมองเก่า
ครับผม เรียบร้อยครับข้าวต้มสุกแล้วครับนี่ ข้าวต้มสามเหลี่ยมครับ เดี๋ยวมีแผนกชิมครับผม ให้คุณป้าชิมครับ
โอ้ย
ป้าชิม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 
สุดยอดเลย
เขาเอิ้นใบหยังป้า
ใบเตา
ใบปะอาว
ป้าอ้าว
ใบปะอาว
เฮ็ดจะได้ฟังหวยกันเนาะ
จ้า
โอ้ใบปะอ้าวครับพี่น้อง
มันเกิดอยู่น้ำปลาเขาไปเก็บมาเขาก็มาห่อเพิ่นขนมสามเหลี่ยม
ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยเนาะเอาไปเนี่ย
จ้า
บ่อยากมันเบื่อบ่
ไม่มีการเบื่อนะคะ
ไม่เบื่อ
มีแต่อร่อย
ทำมาตั้งแต่โบราณโบราณเลย
ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ถ้าใครไม่รู้แกะไม่ได้กินนะเนี่ย
เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยใบปะอ้าวห่อข้าวต้มสามเหลี่ยม ตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้บะจ่าง
ดีนะใบจาน
คือบะจ่างเลยเนาะ ให้เบิร์ไกลๆครับนี่ ขนม
นี่แหละเขาเอิ้นขนม
อืม
เนี่ย
เขาใส่หยังแน่เนี่ย
ใส่กล้วย
เขาใส่ถั่วดำ
ใส่ถั่วดำ
ฟักทองขูดเป็นเส้นเส้นเหมือน
คือหลายอย่างเลย
ก็อยากให้มันอร่อยไง
พี่เบิ้งใน
เขาก็อยากให้มันแซ่บด้วย
กะทิ
อ๋อในครับ
กล้วย
คล้ายๆบะจ่างแต่ไม่ใส่เนื้อหมูค่ะแต่จะกล้วยค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะโอ้ยอร่อยมาก
แม่
ให้ปากปะป้า
เอาป้าชิมไหมชิมไหม
เอาไหมเอาไหมทั้งสองเลย
โอ้ยไม่หอยเลยเว้ย
มันฮ้อน
ก็ต้องทานเนี่ยถือว่า
เพียง
โอ้เพียง
มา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 
คนมารู้คนมาหวยมันหอด
เออ
คนบ่ฮู้แน่นอน
เพียง
กินไปจะเสียเถอะเนาะ
ยิ้มเลย
สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
อร่อยมาก
มาฐาน คนหอกับคนซิมครับ
คนปรุงก็ต้องมาชิมเอง
ว่าสุดท้ายมันเป็นจังไดสุดหลังก็สิได้ฮู้
ใช่ ว้าวอร่อย
เสียบ
แซ่บหลายค่ะ
ซิมจนอิ่มเลย
ยัง
ว่าได้กินข้าวแรงดอกมื้อนี้
ว้าว
เอาโต้เอาข้าง
ยังบ่หมดครับพี่น้องยังเหลืออีกครับ
ยังอีกหลายกระทะ
นี่ครับ
บนอาโต้ลูกหมอเนี่ยเขาเห็นจังไดก่อน
นี่ครับหม้อที่หนึ่ง
หมด พูด
หม้อนี้ก็ต้นแล้วนะครับ
นั่น
ใช้ฝาละมีได้บาดนี่ปิด
เจ้าซิมดอก
อันนี้อีกหม้อนะครับ เป็นข้าวต้ม ใบเผา
ฝาละมีอยู่มือนี่ นั่นแหละ
7หม้อครับทั้งหมด
ตัวนี้ก็เริ่มเปิด
เปิด
ตัวนี้หมอสอง
เปิดให้ชมครับ
หมอสามด้วยนี่เขียนไว้
ยังสิ เปิดเบิ่งบ่
โอ้ตัวนี้ใช้เวลาโดนไหนวะ
โอ้ตัวนี้โดน สุกแล้วครับ
เอาแกะ
ตั้งแต่เที่ยงเนาะ ตั้งแต่เที่ยงกันเลย
ใส่ได้ก็เอาออก
ว่าแต่เอาออกแต่โดน
ย่างครับ
อ้าว
อุ้ยกระเดารุด
กระเดา เหลืออีกหลายหม้อครับ
ขอเช็คหมอนี่ให้แน่นะ
นี่ครับยังมาต้ม เอาไปอีกแล้ว นี่ครับเหลืออีกหลายหม้อครับ6,000มัดครับ ต้องเบิ้งทุกหม้อครับควบคุมด้วยพิเศษ บ่สันบ่สุกครับ นี่ลุงวี่แล้วครับเป็นคน เติมไฟครับเช็คเบิ้งว่าหม้อได้สุกบ่สุก โอ้ห่อนครับ เอาเตรียมสปอร์ตอะไรนะบ่น่ะ
เฮ้ยรอยเหยียบไป
หาในห้องหาในห้อง
เอาตัวไหนดิว่าตัวไหนก่อน
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
บอกกันไปไม่หลาย
ครับ
นาทีเอ้ยนาทีทุกแล้ว
บอกถึงว่าเวลา